มีดราม่าทุกสัปดาห์เลยนะฮะสำหรับรายการร้องเพลงชื่อดังล่าสุดก็มีเทปที่แร็ปเปอร์เด็ก สไปร์ท นะฮะได้ออกมาร่วมงานกันนะฮะมาร่วมรายการในครั้งนี้นะฮะเขาคนนี้เป็นเจ้าของเพลงทน แล้วก็เป็นเพลงที่ฮิตมากนะช่วงที่ผ่านมาติดชาร์ตบิลบอร์ดทีเดียวนะครับก็ได้มาร่วมร้องเพลงในรายการโดยหลังจากที่เปิดตัวนักร้องปริศนาที่มาให้สไปร์ทเดาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยเปิดใจถึงความรู้สึกที่แขกรับเชิญมีต่อสไปร์ทที่เห็นกันเนี่ยก็บอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะแต่ก็มีคำพูดที่เป็นมุกตลกที่มันส่อเสียดไปในทาง 18 บวกทำให้ชาวเน็ตก็มองว่าเป็นการ sexual harassment หรือเปล่า แล้วก็ดูร้ายแรงมากขึ้น เพราะน้องสไปร์ทเนี่ยอายุแค่ 16 ปี ซึ่งก็เป็นช่วงวัยที่ยังถือได้ว่าเป็นเยาวชนอยู่นะครับทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักในโลกโซเชียลครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ